สวัสดีครับ
Oh my God. Wow.
Baby ตั้งกล้อง ทำอะไรอยู่ไม่ทำอะไรครับผม พอดีตั้งกล้องปุ๊บ แสงสวยก็เลย ไปดีกว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว
I can't tell if they're yelling Chuck or Tito.
โอ้ไม่ไลฟ์นานมาก
It is loud here.
กี่เดือนละ
Tito
หลายเดือน
Chuck
นั่งดูมวยครับผมแต่ราคานี้ตั้งกล้อง แสงสวย อยู่คนเดียวครับผม
Unbelievable.
แทบไม่ได้เจอใครเลย
First of five scheduled rounds
ดูไฮไลท์มวย
midway point.
UFC ครับผม เพิ่งตื่นหรือเปล่าเนี่ย ตื่นนานแล้วครับผมแต่ว่าหน้าผมเป็นคนที่แบบตื่นยากก็เลยแบบ หน้าเหมือนคนเพิ่งตื่น
Switching that stance again, Joe. Yeah, exactly. We don't know how that left hand is.
ไม่รู้จะคุยอะไรก็คือตั้งกล้องเฉยๆจริงๆมันจะมีพระอาทิตย์ตก ตอนคืนไอ้ สวย กินเรียบร้อยแล้วครับ ไลฟ์สดล่าสุดได้จะประมาณ ตอนไหนอะ เดือน3เลยปะ โหหลายเดือนแล้วอะไม่ไลฟ์สด หน้าเหมือนคนเพิ่งตื่นเลย ใส่ฟิลเตอร์ตัวเองดีกว่า
These are real warriors.
ไม่เอาดีกว่า
They want a definitive ending to this bout. Randy might be hurt. Yeah, Randy might be hurt.
สวัสดีครับ
Trying to close in though now.
แก้ไม่หายนะครับผม เหลือเยอะ
Is the light heavyweight champion.
หน้าเหมือนคนเพิ่งตื่นจริง เนี่ยตอนยิ้มก็คือเหมือนคนเพิ่งตื่น หนวดขึ้นแล้วนะพี่เบม ก็ โกนหนวดล่าสุดตั้งแต่วันที่ไปทำงานนู่น 2-3 วันแล้วเอ้ย2 วันแล้วครับผม ก็เลยไม่ได้โกนหนวด
Gets him again. I could snap some ribs, man. Mirko looks tentative, though.
ดูคำถาม คิดไงกับรูปที่ปาบุญลงใหม่อ่ะรูปไหนอ่ะ เรายังไม่เห็น
And it really poses the question, what do you want to do?
คำถามอะไร
Do you want to take a chance and risk getting knocked out?
อัปเดตเชือกป่านหน่อยฮะ โห ยากเลยเดี๋ยวดู spoil อีก จริงๆก็ไม่มีอะไรให้ spoil หรอกเพราะว่า
Any better.
คือเหมือนตอนแรกจะถ่ายทำแล้วแต่ว่าแบบ โควิดนั่นแหละเหตุผลเดิมครับผมก็เลยยังไม่ได้ถ่าย ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเดี๋ยวพี่นิวด่า ซินเจ้า รีวิวช่วงนี้หน่อย เป็นไงบ้าง ก็เงาเงาครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ สวัสดีครับพี่ฟิล์ม อะไรอีกอะ
BJ's an incredibly talented jiu-jitsu guy, the first American to ever win a world championship in Brazil.
มีแต่คนบอกว่าให้รีวิวชีวิตช่วงนี้อ๋อมีแต่งห้องเสร็จยัง ยังครับผมเหลือเฟอร์นิเจอร์อีกหลายอย่างเลยกว่าจะมาถึง ใช่ ห้อง น่าจะอีกสักพักเลยครับเดี๋ยวมารีวิวตอนนี้ก็เสร็จแค่แบบ แค่นี้หน่อยๆหน้าเหมือนยังไม่ตื่นจริงจริงๆอะ เหมือนคนเพิ่งตื่น ใช่ปะ
This is a bad spot for Matt Hughes. Could we have ourselves an upset in the making? This is worst case scenario for Matt Hughes. BJ on top of him, punching him from his back. BJ's got incredible
คำถามต่อ
BJ looking for the choke. He's got the choke. He's
พี่เปรมไปทำอะไรมาแก้มลดลงเลยโอ้ยจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะ น้ำหนักขึ้นมา2 โล ตอนเนี้ยตอนตั้งแต่ที่แบบไม่ค่อยได้ไปทำงานนะคือแบบน้ำหนักขึ้นมาเกือบ2 โล นี่อ้วนขึ้นมาแล้วนะ อาจจะเป็นมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ย
This is how he finished off Carlos Yuran. He loves his position.
อะไร
He just pounds away at his face. BJ wants to get out of it. He can't find a way to get out.
มีแต่คนให้รีวิวชีวิตตอนนี้ก็ เซ็งๆครับผมทำอะไรไม่ค่อยได้ สวัสดีครับ
This fight is dangerously close to being stopped.
สวัสดีครับน้องมายา คิดอะไร คิดอะไร อยู่คนเดียวครับผมเปิดทีวีเฉย
Remains the welterweight champion. Matt Hughes, BJ Penn. One more time. Let's go fight, guys.
มีแต่คนตามหาพี่บุญ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าไปไหน เป็นมีแผนจะกลับอุบลไหมมีครับผม จริงๆอยากกลับมากแต่ว่ากลับไม่ได้ เสื้ออะไรคะเนี่ย อ๋อเสื้อมันสบายครับน้อง มันเป็นแบบไหมพรม
The first man to enter the joint will
เบาเสียงทีวีหน่อยเอาเสียงดัง
San Diego, California. Please welcome Dominick Cruz at 21 years of age. We have seen a lot of fighters step into the cage with favor, and they think they have a chance. They
ชอบดูมวยครับ ให้ทุกคนได้ดูมวยด้วย ลดเสียงนะครับ เรียบร้อย เบายังฮะ สิวขึ้น อีกสัก 2-3 คำถามเดี๋ยวไปแล้วแวะมาทักทายเฉยไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวนี้ไอจีเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเนี่ย รอเสื้อเมิร์ฟอยู่เมื่อไหร่จะคลอดนะ เอาจริงตอนนี้อีกอย่างที่ทำก็คือเสื้อด้วยนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ซุ่มทำอยู่ แต่ว่ายังไม่เสร็จสักทีแบบ ออกมาแรกก็ ไม่สวยเปลี่ยนใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ย เสียใจอ่ะ นี่ แสงสวย ใน <laughs> ให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนเจอกัน แวะมาเฉยครับเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว ไปแล้ว